สวัสดีครับ ผมอายุธขาครับผมวันนี้มานำเสนอรถหรูระดับผู้บริหารหนึ่งคันนะครับผมอดีตค่าตัวเคยแพงที่สุดในบรรดารถเก๋งของแบรนด์โตโยต้านะครับผมนี่นะครับเป็นรถผู้บริหารหรูนะครับผมสไตล์แดนปลาดิบนะครับผมเป็น Toyota Camry นะครับผมนี่นะฮะเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับผมเบาะหนัง Airbag เอ บี เอส ระบบความปลอดภัยสูงสุด เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผมเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับผมนี่นะฮะสีสันคันนี้โดยรวมสวยงามนะครับผมเป็นสีเดิมสีบอลเดิม two-tone โรงงานนะครับผมนี่นะฮะ รถบอดี้สวยไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมเจ้าของเดิมประกอบธุรกิจส่วนตัวทำร้านอาหารนะครับช่วงนี้มีพิษภัยกับโควิดนิดหน่อยนะครับผม จึงไม่ สามารถไปต่อได้ในธุรกิจนะครับเลยแบ่ง รถที่ไม่ได้ใช้ออกมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับผม นี่นะฮะ รถสวยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันครับ ภายในระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบเบาะหนังดีหรูหรานะครับผมหนังแท้หนังเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะฮะโอดโถงเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยสูงสุด Airbag เอ บี เอส ดิสสี่ล้อนะครับ แอร์ออโต้ด้วยนะครับนี่นะฮะ สวยงามครับผม ใครหาใช้งานอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังจัดให้ในราคาหลักหมื่นนะครับผมได้สัมผัสความหรูหรานะครับผมระดับผู้บริหารของแดนปลาดิบเลยนะครับผมนี่นะครับอดีตเคยเป็นรถที่ราคาแพงที่สุดในแบรนด์โตโยต้าสำหรับรถเก๋งที่ขายในประเทศไทยในยุคนั้นนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับนี่นะฮะ ใครหาขับขี่ใช้งานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน มีกล้องหน้ารถด้วยนะครับผม ระบบไฟทั้งคัน นี่นะฮะใช้งานได้นะครับผม นี่นะฮะหรูนี่นะฮะ มีไฟด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม สำหรับแม่บ้านนะครับสาวออฟฟิศนะครับแต่งหน้าได้นะครับผมนี่นะฮะ ระบบแอร์ออโต้ไมล์แสนกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะครับ ไมล์แสนห้ากว่าๆนะครับได้มาแบบนี้เลยปรับข้างไฟฟ้านี่นะฮะ เบาะเลื่อนไฟฟ้านะครับผมทั้งคู่หน้านะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้ครบ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับนี่นะฮะ เนี่ยสวย ฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังนี่นะฮะล้อแม็ก ยางดีใช้งานได้ยาวๆ ภาษีไม่ขาดนะครับผม นี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผมขับขี่ทางไกลสบายนะครับผมสไตล์ผู้บริหารนิ่มๆเงียบๆนี่นะฮะ ใครหาขับขี่ใช้งานนะครับรับรองไม่ผิดหวัง รถหรูๆอย่างนี้นะครับผม โอ้คุ้มจะตายดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะครับผมนี่นะฮะแอร์เป็นออโต้ด้วยนะครับผมวิทยุเป็นโซนี่เสียงอย่างดี มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมโห ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับผมท่านผู้ชม นี่นะฮะหรูหราหมาเห่ามาก นี่นะครับ ใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน นี่นะฮะจัดให้ ในราคามอเตอร์ไซค์เลยครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ถึงแสนนะครับผมจัดให้เลยขอบคุณครับ